สวัสดีครับ วันนี้ฮอนอยู่กับ iNeckPro นะครับ เครื่องนวดคอจากแบรนด์ InnoHealth ครับ จริงๆ เครื่องนี้ครับฮอนได้มีการทดลองใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ฮอนจะมาแกะกล่องให้ดูนะครับ ว่าภายในกล่องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง มีโหมดการนวดกี่แบบ รวมถึงชอบหรือไม่ชอบเครื่องนวดคอเครื่องนี้ยังไง ไปดูกันเลยครับ ก็สำหรับอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ เมื่อเราเปิดกล่องออกมาก็จะเจอกับตัวเครื่องนะครับ ผมก็จะมีขนาดกระทัดรัดนิดนึงไซส์ของตัวเครื่องส่วนตัวรู้สึกว่าจะพอๆกับเครื่องเล่น วี อาร์ ครับ ส่วนตัวเครื่องก็จะเป็นดีไซน์ประมาณนี้นะครับผม ถัดไปก็จะเป็นสายชาร์จนะครับ จะเป็นสายชาร์จ ยู เอส บี Type A to ยู เอส บี Type C นะครับ ก็อันนี้ฮอนได้แกะมาใช้แล้ว ถัดไปก็จะเป็นสายซิลิโคนนะครับสำหรับเอาไว้ใส่ที่ตัวเครื่องแล้วก็ยึดเวลาเรานวดคอครับ ก็อุปกรณ์ก็มีเท่านี้เลยครับผมในกล่องสำหรับวัสดุของตัวเครื่องนะครับก็จะเป็นพลาสติกเนาะแต่ส่วนตัวฮอนรู้สึกว่าเป็นพลาสติกที่แข็งแรงเลยนะครับ คือเท่าที่สัมผัสมันแบบไม่ได้ดูกิงกองอะไรเลย ส่วนบริเวณข้อต่อตรงนี้ครับมันจะเป็นซิลิโคนเนาะก็จะสามารถอ้าหรือง้างออกได้นิดนึงนะครับเพื่อรองรับสรีระคอของแต่ละคนที่มีขนาดไม่เท่ากัน ส่วนบริเวณที่นวดนะครับตรงลูกกลมๆนี้ฮอนไม่แน่ใจว่าเป็นวัสดุอะไร
Okay.
แต่รู้สึกว่าค่อนข้างแข็งแรงเลยครับส่วนตรงที่จะสัมผัสบริเวณผิวหนังเราอะครับก็จะเป็นผ้าเนาะลักษณะผ้าก็จะเป็นแบบลื่นๆนุ่มๆนะครับตัวเครื่องมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับก็รองรับการชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C ใครที่ใช้สมาร์ทโฟนที่เป็น Android ที่ใช้ Type C อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถใช้สายชาร์จเดียวกันได้เลยนะครับจอแสดงผลเล็กๆตรงนี้ครับก็จะใช้โชว์ข้อมูลทั่วไปเนาะว่าเราใช้โหมดการนวดแบบไหนอยู่แล้วก็แบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่นะครับการเปิดปิดก็จะใช้วิธีกดปุ่ม power ค้างไว้นะครับเพื่อเปิดหรือปิดเนาะอ่ะอย่างอันนี้กดค้างเพื่อเปิดนะครับไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นตัวเลขไหมอะครับมันจะมีตัวเลขลางๆอยู่ส่วนจะปิดก็กดค้างเช่นเดิมนะครับส่วนปุ่มข้างบนตรงนี้ครับก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดโหมดทำความร้อนเนาะถ้าเรากดเปิดปุ๊บมันจะเห็นอยู่ตรงนี้ครับว่าเราเปิดแล้วเนาะแล้วก็บริเวณตรงที่นวดนะครับก็จะมีไฟสีแดงๆออกมานะครับ ก็ถ้าเอามือสัมผัสดูเราจะรู้สึกถึงความอุ่นนิดๆคือต้องบอกว่ามันไม่ได้ร้อนจนแบบไหม้ผิวเราเนาะครับคือมันจะให้ความรู้สึกอุ่นๆซะมากกว่าสำหรับโหมดการนวดนะครับก็จะมีทั้งหมดสี่โหมดด้วยกันนะครับเมื่อเราเปิดเครื่องมาแล้วเนี่ยเราจะเห็นตัวเลขสามหลักอยู่บริเวณหน้าจอนะครับก็คือเลขหลักแรกครับหรือว่าเลขหลักร้อยนะครับก็จะเป็นตัวบอกว่าตอนนี้เรานวดอยู่ในโหมดไหนนะครับก็คือจะมีเลขหนึ่งถึงเลขสี่วิธีเปลี่ยนโหมดนวดก็คือแค่กดตรงปุ่ม power อะครับกดแค่ครั้งเดียวนะครับไม่ใช่กดค้างอ่าเราก็จะเห็นว่าเป็นเลขสองแล้วนะครับนี่ก็คือโหมดที่สองกดอีกก็จะเป็นโหมดสามนะครับกดอีกก็จะเป็นโหมดสี่แล้วกดอีกครั้งก็จะกลับไปโหมดแรกนะครับซึ่งแต่ละโหมดของการนวดเนี่ยการหมุนของลูกกลิ้งอะครับมันก็จะหมุนไปคนละทิศทางสำหรับอันนี้คือโหมดที่หนึ่งนะครับการหมุนของลูกกลิ้งก็จะเป็นหมุนสลับกันนะครับก็คืออันซ้ายมือเนี่ยหมุนตามเข็มนาฬิกาและขวามือจะเป็นหมุนทวนเข็มนาฬิกาต่อไป โหมดที่สองนะครับ โหมดที่สองอันนี้ก็คือจะตรงข้ามกันนะครับ อันซ้ายมือจะเป็นทวนเข็มและขวามือจะเป็นตามเข็มครับ โหมดที่สามจะเป็นการทวนเข็มทั้งสองข้างเลยเนาะ และโหมดที่สี่นะครับก็คือจะเป็นตามเข็มทั้งสองข้างนะครับ ซึ่งแต่ละโหมดการนวดเนี่ยก็ต้องบอกว่าเท่าที่ฮอนลองใช้มา ความรู้สึกในการนวดก็จะแตกต่างกันไปด้วยนะครับ ส่วนตัวเลขอีกสองตัวครับก็คือตัวเลขหลักสิบและหลักหน่วยเนาะ มันก็จะเป็นตัวเลขนับถอยหลังของการนวดในแต่ละครั้งนะครับเมื่อเราเปิดใช้งานนะครับมันจะนวดได้สูงสุด สิบห้า นาที แล้วหลังจากนั้นนะตัวเลข สิบห้า มันก็จะค่อยๆ นับถอยหลังลงไปเรื่อยๆครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นการใช้งานเลยนะครับ เริ่มแรกเลยก็คือเราก็เอาสายซิลิโคนเนี่ยครับใส่เข้าไปที่ตัวเครื่องตอนใส่มันจะมีตรงช่องเล็กๆ ตรงนี้ครับให้ใส่เข้าไปตรงฝั่งที่มีปุ่มกดตรงนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นปุ่มกดแบบเอาสายออกอะไรครับ ปุ๊บ ทั้งสองข้างเลยนะครับผม อ่ะแล้วเราก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ พอใส่สายเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มากดปุ่มเปิดปิดค้างไว้เนาะมันก็จะเป็นลูกกลิ้งหมุนๆอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เอาใส่ไปที่คอได้เลย จากนั้นก็ อ่าประมาณนี้เลยนะครับ ขั้นตอนการใช้งานเนาะถ้าเรารู้สึกว่าเครื่องเนี่ยนวดเบาไปเราก็สามารถดึงสายตรงนี้ครับให้ตึงขึ้นเพื่อที่เครื่องครับมันจะได้แนบคอเรามากเพิ่มขึ้นครับผมมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าการนวดเนี่ยมันแรงขึ้น หรือว่าถ้าเราจะเลื่อนขึ้นลงอะครับเราก็สามารถดึงสายอย่างนี้ได้เลย ส่วนตัวรู้สึกว่ามันสะดวกมากๆเลยนะครับแล้วก็ถ้าเราอยากให้ตัวเครื่องเนี่ยเน้นตรงจุดไหนเราก็สามารถดึงสายตรงจุดนั้นได้เลยนะครับสำหรับโหมดการนวดที่ฮอนบอกไปครับว่ามันมีสี่โหมด ตอนแรกฮอนก็งงเหมือนกันว่าทิศทางของลูกกลิ้งที่มันหมุนๆที่มันไม่เหมือนกันเนี่ยมันจะให้ความแตกต่างในการนวดยังไง แต่ว่าพอมาอยู่บนคอจริง ๆ แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าทิศทางของลูกกลิ้งเนี่ยมันก็มีผลต่อความรู้สึกเหมือนกันนะก็คือหมุนไปอีกทางหนึ่งความรู้สึกในการนวดเนี่ยก็รู้สึกอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะงั้นก็อยากให้ลองจริง ๆ นะครับว่ามันรู้สึกยังไงโอ้ย <laughs> คือ คือต้องบอกว่ามันค่อนข้างที่จะ ดีมากๆเลยนะครับ ถ้าสมมติว่าเราดึงมันยิ่งดึงให้มันตึงขึ้นนะครับ มันก็จะแบบแรงขึ้นสำหรับฮอนนะ ก็คือรู้สึกว่ามัน โอเคเลยครับผมคือ อืม เออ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 อ่า นี่ก็ถ้าเราจะไหลลงมานะครับ ก็ดึงลงมาอย่างนี้ได้เลย โอ้ย โอ้ย คือต้องบอกว่าอยากให้แบบได้ลองด้วยตัวเองครับว่ามันแบบฟินจริงๆ ถึงแม้ว่าเจ้าเครื่องเนี้ยครับมันจะเป็นเครื่องนวดคอ แต่มันก็สามารถ adapt ไปใช้งานในการนวดในส่วนอื่นๆ ได้เนาะ เช่นไหล่แขน หลัง หรือว่าต้นขาน่องอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับ หลังจากที่ฮอนใช้งานมาสักระยะหนึ่งนะครับ
Okay.
ก็ต้องบอกว่ามันก็มีทั้งสิ่งที่ชอบแล้วก็ข้อควรพิจารณาสำหรับคนที่แบบอยากได้สำหรับสิ่งที่ชอบหลักๆเลยนะครับ ก็คือมันนวดคอแล้วฟินจริง ๆ แล้วฮอนเป็นคนที่ทำงานแล้วแบบต้องจ้องหน้าจอตลอดทั้งวันนะครับมันก็จะมีบ้างที่รู้สึกว่าแบบปวดคอปวดท้ายทอย หรือว่าวันไหนที่แบบนอนตกหมอนอะไรเงี้ยครับก็ได้เจ้าเครื่อง iNeckPro นี่แหละครับที่แบบทำให้ฮอน ได้ผ่อนคลาย อีกข้อที่ชอบนะครับนั่นก็คือโหมดความร้อนนะครับก็คือถ้าสมมติว่าเรานวดไปแล้วเราอยากได้ความรู้สึกที่ผ่อนคลายมากกว่าเดิมนะครับเราก็แค่มากดเปิดโหมดความร้อนเนาะมันก็จะมีไฟสีแดงออกมาอย่างเงี้ยครับเวลาที่เรานวดไปอะครับเจ้าตัวเครื่องมันก็จะเหมือนปล่อยความร้อนออกมานะครับซึ่งมันเป็นความร้อนที่ฮอนรู้สึกว่าพอดีอะครับคือมันไม่ได้ร้อนเกินไปสำหรับฮอนฮอนคือรู้สึกว่ามันอุ่นๆกำลังดีเพราะงั้นเวลาที่เรานวดไปอะครับก็ฟินอยู่แล้วแต่พอมีความร้อนเข้ามาอีกนิดนึงอะครับมันทำให้รู้สึกผ่อนคลายคูณสองเลยคือก็ต้องบอกว่ามัน ฟินคูณสองอะครับและสิ่งที่ชอบข้อสุดท้ายนะครับนั่นก็คือตุ่มสายจับนี่แหละครับคือต้องบอกว่ามันเป็นตัวช่วยในการทำให้เรานวดได้แบบดียิ่งขึ้นนะครับเราสามารถดึงสายเนี่ยให้ตึงแล้วทำให้เครื่องอะแนบกับคอเราแล้วมันจะสามารถแบบบดเข้าไปที่กล้ามเนื้อเราได้แบบแรงยิ่งขึ้นแต่ว่ามันก็จะมีข้อพิจารณาเพิ่มเติมนะครับคือถ้าใช้นวดคอครับคือมันดีจริงๆแบบฟินเลยใช้แล้วฟินจริงๆไม่ว่าจะเป็นคอหรือตรงช่วงไหล่ตรงเนี้ยครับคือฮอนรู้สึกว่ามันนวดได้ถึงจริงๆเนาะแต่ว่าในร่างกายส่วนอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแขนหลังหรือว่าขาอะไรเงี้ยฮอนรู้สึกว่ามันยังเบาไปด้วยนะครับซึ่งอันเนี้ยก็เข้าใจได้เนาะเพราะว่ามันเป็นเครื่องนวดคอครับการดีไซน์ตัวเครื่องหรืออะไรต่างๆอ่ะมันก็อาจจะดีไซน์มาให้พอดีกับคอมากที่สุดและข้อที่สองนะครับสำหรับฮอนแล้วมันคือเป็นเครื่องนวดสำหรับนวดผ่อนคลายเบื้องต้นนะครับแต่ถ้าใครคาดหวังว่าจะเอามานวดแบบเพื่อรักษาออฟฟิศซินโดรมอะไรที่แบบนวดจริงๆจังๆอะไรอันนี้ก็ต้องบอกว่าทดแทนไม่ได้นะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วอยากได้มาทดลองใช้นะครับก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
Okay.
Facebook Page InnoHealth นะครับหรือช่องทางอื่นๆตามคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยนะครับก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ฮอนด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ก่อนใครด้วยเนาะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ